เออ คุณย่าคะหวังว่าจะชอบของขวัญชิ้นนี้นะคะ
ถ้าฉันไม่ชอบ เธอจะเอาอย่างอื่นมาแทนงั้นเหรอ
แน่นอนสิคะคุณย่า ถ้าไม่ชอบก็บอกได้เลยนะคะ ฉันจะหามาเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น
ฉันไม่ชอบลูกสาวของคุณน่ะ คุณเปลี่ยนให้ฉันได้หรือเปล่า
แหม คุณนาคะ คุณย่าก็แค่ล้อเล่นนะคะ คุณย่าต้องชอบอยู่แล้ว อะไรที่พี่อาบีเลือกน่ะ คุณย่าก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะ จริงๆนะคะ ใช่ไหมคะคุณย่า ว่ายังไงคะคุณย่า
นิกิตา
ประเกียร์มาแล้ว
ไปไหนมา รู้ไหมผมรอคุณนานมากเลย ไหนว่าจะเป็นคนแรกที่มาถึงงานไงล่ะ นี่ไปไหนมา
คือว่าระหว่างทางฉันไปเจอ เอาไว้เล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกันนะคะ
อันนี้เถอะนะอาบีไหนๆก็ไหนๆแล้วเราทำพิธีกันต่อเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
แล้วทำไมนายมาสายไหนบอกจะมาทันทีไง แล้วนายมาพร้อมเธอได้ยังไงไปเจอกันที่ไหน
คือว่าเราเจอกันที่หน้างาน ก็เลยเข้ามาพร้อมกันซะเลยพอดีฉันติดธุระนิดหน่อยก็เลยมาสายนะ
เออนี่พี่ พิธีการเนี่ยยังไม่จบเลยนะ มาต่อให้เร็วสิคะพี่
มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาโอเคไปเร็วไป
อันนี้อาเลีย ฉันมีของจะให้เธอด้วยนะ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ คุณนาคะ ไม่เห็นต้องลำบากเลยนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของพิธีจ้า โรบิน
คุณนาคะคือว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในพิธี คุณน้าเนี่ยมีของขวัญให้กับพวกเราด้วยหรือเปล่าคะฉันก็แค่ถามเฉยๆไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรอกนะคะ
แน่นอนค่ะ ฉันมีของให้กับทุกคนเลยค่ะ รอเดี๋ยวนะ อันนี้ของเธอนะ
เอออะไรเนี่ย ขนมหวานเหรอ แค่นี้เนี่ยนะ
ส่วนอันนี้ของคุณค่ะ2 กล่องเลย ขนมหวานเหรอ
มากับผมหน่อยมีอะไรจะคุยด้วย
ฉันบอกแล้วไงว่าจะเล่าให้ฟังทีหลังไง
ผมไม่ได้คุยเรื่องนั้นจะคุยเรื่องอื่น รู้ไหมผมเป็นห่วงคุณแค่ไหนอะนึกว่าจะเกิด เรื่องร้ายอะไรซะอีกอะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ มีใครว่าอะไรคุณเหรอ
ไม่มีใครว่าอะไรผมทั้งนั้นน่ะ
แล้วทำไมจะต้องเป็นกังวลด้วยล่ะคะ หมอบอกว่าไม่ให้คุณเครียดนะ มันจะส่งผลต่อสุขภาพคุณ เพราะงั้นรีบบอกมา คุณกังวลเรื่องอะไรเหรอ
ก็กังวลเรื่องคุณไงเล่า
เรื่องฉัน
ความประพฤติของคุณน่ะ
ฉันทำอะไรผิดเหรอ
นั่นแหละปัญหา คุณไม่รู้ว่าคุณทำอะไรกับผมบ้างผมจะอธิบายให้ฟังอย่างตอนที่ผมบอกว่ากังวลน่ะ คุณก็พลอยกังวลไปด้วย
แล้วไงล่ะคะ
แล้วไง เอาอย่างนี้ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ผม คิดถึงคุณตอนที่คุณไม่อยู่ แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้คิดถึง เวลาที่คุณอยู่ใกล้ผมมีความสุขซึ่งต่างกับตอนที่คุณไม่อยู่ลิบลับเลยทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องรอคุณด้วยทำไมผมคิดถึงคุณมาก ความรู้สึกที่ผมมีต่อคุณมันคืออะไรกันน่ะ ผมมีเพื่อนตั้งมาก แต่ผม ไม่เห็นจะติดพวกเขาเหมือนที่ผมติดคุณเลย เราเป็นแค่เพื่อนกันใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคุณเงียบทำไม เราเป็นอะไรกันแน่ถ้าคุณไม่บอกผมเนี่ยผมจะนอนไม่หลับแน่เลยถ้าผมนอนไม่หลับตอนเช้าก็จะไม่สดชื่นแล้วก็ไม่สามารถแต่งเพลงได้แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตไม่ได้
พอ ฉันจะตอบให้คุณ
ว่าไง
คือฉัน
ตอบสิ
คือว่าฉัน คุณกับฉัน คือ
ผม ให้คุณตอบไม่ได้ให้แกว่งแขน
แขนฉันใช่ ฟังนะ ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันมันค่อนข้าง มันมีเอกลักษณ์นะคะ
เอกลักษณ์ยังไง
เอกลักษณ์ของมันอยู่ตรงที่ไม่มีใครแบ่งปันความสัมพันธ์กันแบบนี้ไง
แล้วมันยังไงเราเป็นมนุษย์ต่างดาวอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันจะอธิบายกับคุณยังไงดีเนี่ย
แล้วไหนว่าคุณฉลาดอะทำไมเรื่องแค่นี้อธิบายไม่ได้เล่า
อย่ากวนได้ไหมคะฉันพูดอะไรไม่ออกถ้าคุณยังยียวนอยู่แบบนี้
ก็ได้ ผมจะไม่กวนทีนี้ก็ตอบมา ตอบมาสิ
ความสัมพันธ์ของเรานะ เป็นเหมือนเงากับดวงอาทิตย์
เงากับดวงอาทิตย์
ใช่
ยังไงเล่า
ฉันจะอธิบายให้คุณฟังนะ ระหว่างเราเนี่ย มันเหมือนกับ ความสัมพันธ์ระหว่างผืนดินกับผืนฟ้ามันเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างทะเลทรายกับฝน คุณเข้าใจไหมมันเหมือนหุบเขากับลำธาร ทะเลกับผืนทราย
นี่คุณอธิบายหรือว่าสอนภูมิศาสตร์ผมเนี่ย
คือ
เงาดวงอาทิตย์ทะเลทรายฝนหุบเขาลำธารทะเลทรายอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง
งั้นฉันจะอธิบายให้ฟังใหม่นะ ถ้าฉัน เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่แผดเผาคุณก็จะเป็นเหมือนเงาที่เยือกเย็น
อือฮึ
ถ้าฉันเป็นทะเลทรายคุณก็จะเป็นฝน ถ้าหากว่าฉันเป็นลมทะเลคุณก็จะเป็นชายฝั่งที่สงบไง คุณเข้าใจไหม ไม่เหรอ นี่ ฉันจะอธิบายให้ฟังต่อนะ ดวงอาทิตย์รอร่มเงาทะเลทรายรอหยาดฝนแล้วมันจะพบกันได้ยากมาก
นี่ให้ผมแต่งเป็นเพลงคนเดียวแล้วกันนะ ขอละคุณอย่ามาแต่งเพลงเลยผมอาจจะเข้าใจถ้ามันเป็นเพลงแรปแต่ว่าผมไม่เข้าใจบทกวีของคุณขอละผมน่ะแค่ร็อกสตาร์ธรรมดา ผมอยากจะฟังคำอธิบายที่มันง่ายๆเนี่ย
ง่ายๆเหรอคะ โอเค ฉันจะพยายามอีกหนนะ คุณกับฉัน ระหว่างเราอาบี
เอาพี่มิตาลิ
ใช่คืออาบีอาเลียถามหาเธออยู่เนี่ย
บอกเธอเดี๋ยวผมไปนะขอจัดการเรื่องสำคัญก่อน
ไม่นะก็บอกว่ามีเรื่องเร่งด่วนแล้วก็สำคัญมากด้วยเธอต้องมากับฉันเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
อะไรจะด่วนขนาดนี้ เอางี้คุณหาคำอธิบายที่เข้าใจง่ายก่อนนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาฟังก็แล้วกันนะ โอเคขอตัวไปหาเรียก่อน ไปครับ
มาไปกันนะ
ได้ยังไงกันเนี่ยปล่อยให้ฉันตามหาตั้งนานเลยอ่ะ
พี่ก็อยู่นี่แล้วไปแค่5 นาทีเอง
นี่ช่างเถอะพี่ พี่รู้ไหมฉันรอวันนี้มานานแค่ไหนแล้ว ในที่สุดก็มีงานจนได้ฉันมีเซอร์ไพรส์ใหญ่พิเศษรออยู่นะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ก็ใช่น่ะสิพี่
งั้นก็เอาออกมาสิ
ฉันน่ะรอวันนี้มานานมากแล้วนะพี่รออีกแค่ไม่กี่นาทีไม่ได้เหรอฉันไม่บอกพี่ง่ายๆหรอกนะ
โอเค
เย้ฉันตื่นเต้นมากเลยพี่ สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษอย่างที่ทุกคนทราบนะคะวันนี้คือวันพิธีสังกีตของพี่อาบีดังนั้นฉันจึงมีเซอร์ไพรส์มาให้ด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเซอร์ไพรส์นี้นะคะ พี่คะรอฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันมาโอเคเดี๋ยวฉันมาค่ะ
ฟุกี้ นี่ตอนอยู่บนห้องคุณน่ะ พูดอะไรค้างไว้อะทำให้ผมเข้าใจหน่อยสิช่วยอธิบายหน่อย
อะไรเหรอ
ก็ไอ้ที่เหมือนบทกวีที่คุณพูดก่อนหน้านี้ มันซับซ้อนน่ะ ยิ้มอะไรเล่า
อืม
คุณต้องตอบผมมาสิ อาเลียบอกให้ผมรออยู่นี่
อืม
ใครอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
จะอะโอ้ย <laughs> ไงธนุ คุณ
ใช่ฉันอยู่นี่ และจากนี้เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ตลอดไป
ใช่ ไม่มีใครห้ามคุณหรอก
แล้วคุณสองคนกำลังคุยอะไรกันอยู่ อะไรที่หล่อนต้องอธิบายฮะ
เปล่านี่
ไม่เหรอ ฉันได้ยินบางอย่างหล่อนบอกว่ามีบางอย่างให้อธิบายฟังแบบไม่ซับซ้อนนี่นา
เธอ แต่งบทกวีให้ผมมันซับซ้อนยากเกินจะเข้าใจผมก็เลยขอให้เธอ อธิบายง่ายๆหน่อย
ทำไมหล่อนต้องแต่งบทกวีให้คุณด้วยล่ะ
ก็แค่ สนุกสนุกอะนะไม่มีอะไรนะ
ฉันอยากรู้ว่าบทกวีชื่ออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันชื่อว่าพันธะของเรา
ฉันถามเขาไม่ได้ถามเธอ นี่อาบีบอกฉันมาสิ มันเป็นบทกวีเกี่ยวกับอะไร
มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ พันธะของเราเป็นพันธะที่ มันแสนวิเศษ ยากที่จะอธิบายเป็นพันธะที่ไม่เคยตัดขาด อ้าว มิสเตอร์ดัส <laughs> โอเคผมขอไปทักเพื่อนก่อนนะ <laughs> ไงมิสเตอร์ดัส
ฉันไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่เช้า ฉันมาทำอะไรเอาป่านนี้ล่ะ
ฉันมาดูอารมณ์ของเธอธนุ นี่น่ะเป็นพิธีสันกิตของเธอ ถ้ายังหน้าแบบนี้อยู่รูปจะออกมาไม่สวยนะ
อย่ามาพูดจาไร้สาระนะ
ด้วยความสัตย์จริงไม่ได้ไร้สาระ เธอพูดเองว่าอาบีกำลังจะเป็นสามีเธอ แต่ว่าเขากลับอยู่ไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีฉันอยู่นะ ถ้าอยากแต่งงานกับเขา แต่ว่าเขาน่ะรักฉัน ฉันมั่นใจได้เลยนะว่าตลอดพิธีสันกิตวันนี้เขาคงมองหาฉันตลอดก่อนที่ฉันจะมา เขาไม่มีความสุขอะไรในงานเลยสิท่าว่าไหม พอเห็นฉันเข้ามาเขาก็ปรีมาหาฉันทันทีเลยล่ะ แถมอยู่กับฉันไม่ห่างด้วย เธอเองก็เห็นอยู่นี่นะ ดังนั้นฟังที่ฉันแนะนำจะดีกว่านะ
นี่หล่อน กำลังทำอะไร จะก่อเรื่องในพิธีสันคิดของตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ อย่ามาห้ามฉันเลยนะวันนี้ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ใจเย็นนะธนุ บอกตัวเองเอาไว้ห้ามใจให้ดีที่สุดเก็บไว้ลึกๆข้างใน สงเคราะห์ผู้คนยากไร้ด้วยการให้อภัยศัตรูซะ ยังไงคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงนะก็ต้องเป็นคนชนะอยู่แล้ว และคนคนนั้นก็คือเธอพิธีนี้เป็นพิธีของเธอกับอาบีนะ เธอกำลังจะได้แต่งงานกับเขา ไม่ใช่หล่อนเลย ปล่อยมันไปทำไมฮะ ช่างมันเถอะหน้าธนุ ปล่อยมันไปเถอะ ฉันต้องการให้เธอได้เห็นเซอร์ไพรส์ของฉันน่ะมาเถอะนะไปกับฉันได้แล้วล่ะเซอร์ไพรส์เหรอเซอร์ไพรส์อะไรอะ บอกก่อนก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะสิฉันปล่อยมันไปเถอะนะมากับฉันได้แล้ว สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษคะเพื่อนๆและครอบครัวอย่างที่ทุกท่านทราบคือพี่ชายของฉันกำลังจะแต่งงานกับเพื่อนรักของฉันคนนั้นคือธนุ วันนี้คือวันพิธีสันกิตของพวกเขาดังนั้นฉันจึงมีเซอร์ไพรส์มาให้ด้วยนะคะ และเซอร์ไพรส์นี้ ก็พิเศษมากๆด้วยล่ะค่ะฉันหวังว่าทุกคนคงจะชอบสิ่งนี้นะคะเพราะว่าฉันจะมอบมันให้พี่ชายต่อหน้าทุกคนเลยจะได้รู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ พี่คะ นี่คือของขวัญวันแต่งงานจากฉันให้พี่ฉันรู้ว่าพี่คงแปลกใจฉันหาอะไรมาเป็นของขวัญให้กับพี่เพราะว่าฉันมักเป็นฝ่ายเอาแต่ร้องขอจากพี่อยู่เสมอเลยล่ะค่ะดังนั้น ในวันนี้เพื่อเป็นการตอบแทนฉันถึงจะให้ของขวัญนี้กับพี่ฉันไม่เหมือนพี่นะคะ ฉันร้องเพลงไม่เป็นค่ะเพราะถ้าฉันร้องเมื่อไหร่รับรองงานคงแตกแน่ นั่นคือเหตุผลที่ฉันทำภาพตัดต่อของพี่ค่ะซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีฉัน และปุรับด้วย ปูรับ แน่นอนว่าคุณเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ เพราะคุณเป็นหนึ่งในคนที่รักอาบีมากที่สุดรองจากฉัน <laughs> ฉันละอิจฉาคุณจริงๆนอกจากฉันแล้วก็ยังมีปูรับนี่แหละค่ะที่ยืนเคียงข้างไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขในนี้ถึงมีภาพคุณด้วยยังไงล่ะคะปูรับ
นี่ปุรับทำไมไปยืนตรงนั้นมานี่มา
นอกเหนือจากเราแล้วนะคะยังมีรูปภาพของสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆด้วยและฉันหวังว่าทุกท่านจะชอบมันมากๆเลยนะคะ เพราะยังไงซะเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันมาเถอะค่ะทุกท่านพร้อมสำหรับเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดของค่ำคืนนี้แล้วหรือยังคะ นี่พี่นี่สำหรับพี่นะคะ พี่เท่านั้น ฉันรักพี่ ปิดไฟเลย
นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกันปิดมันซะ ฉันบอกให้ปิดยังไงล่ะ
ไม่ค่ะคุณย่า รอดูต่อไปก่อนสิคะ ดูว่าความจริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ต้องเป็นแผนการร้ายของอาเลียแน่ๆเลย ไม่ใช่แค่เซอร์ไพรส์นะ แต่ยังทำให้เราช็อกด้วย มันน่าทึ่งมากเลยอาเลีย เปิดไฟได้ค่ะ
นี่อะไรกันเนี่ยนี่มันของปลอม อาบีนี่มันไร้สาระมากเลยสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่นายคิดนะ
นี่เป็นความจริง คุณกำลังปิดบังอะไรบางอย่างจากเรา ว้าปุรับ ฉันก็หลงคิดไปว่าคุณน่ะเป็นคนดี หลงคิดไปว่าคุณมีความเป็นสุภาพบุรุษ แม้แต่ฉันยังเคยรักคุณเลยนะปูรับ ฉันคิดเสมอว่าคุณเข้าใจในความรู้สึกของฉันดีมากแค่ไหน แต่ฉันก็สงสัยนะว่าทำไมคุณไม่เคยพูดกับฉันเลย ฉันคิดว่าคุณคงไม่กล้าเพราะว่าฉันเป็นน้องสาวเพื่อนสนิทของคุณ แต่รู้อะไรไหม เพราะอย่างนี้ฉันถึงนับถือน้ำใจคุณยังไงล่ะ ยิ่งดูจากความซื่อฉันยิ่งรักคุณมากขึ้นแต่ว่าวันนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เหตุผลที่คุณไม่พูดกับฉันมันคืออะไร คุณไม่ได้รักฉันเลยไม่เคยรักฉันต่างหาก คุณรักอยู่กับนิกิตา เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะปูรับทำไมคุณถึงไม่เลือกฉัน ทำไมคุณถึงไปเลือกเลขาของอาบีล่ะปูรับ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงกันนะฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆปูรับ คุณทำได้ยังไงปูรับคุณทำได้ยังไง
อาเลียนี่คุณ
โกหก ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ภาพนั้นมันปลอม ต้องมีคนทำมันขึ้นมาอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งนั้น
ความจริงมันอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณย่าฉันจะเปิดให้ดูใหม่นะ พวกเขาลักลอบมีสัมพันธ์กันค่ะ
นิกิตา ฉันรู้จักเธอดีนะ ส่วนปูรับ ฉันก็รู้จักเขามาตั้งแต่ยังเด็กๆ ฉันเชื่อในตัวของพวกเธอทั้งคู่ ว่าจะไม่ทำเรื่องเสื่อมเสีย ไม่ต้องกลัวนะ บอกความจริงทุกคนไป ถ้าภาพนี้เป็นภาพจริง ก็ต้องอธิบายให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บอกทุกคนไปเลย ฉันอยู่ข้างเธอนะ เร็วสิ บอกทุกคนไป ฉันอยู่ข้างเธอ เร็วเข้า บอกความจริงซะ นะ
ค่ะ นั่นเป็นภาพของปูรับกับหนูจริงๆก่อนที่เราจะมาถึงงาน ปูรับ กับหนู
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ มันคือภาพจริงในที่สุดเธอก็ยอมรับแล้วว่ามันเป็นภาพของจริง พวกเขาลักลอบมีสัมพันธ์กัน เลขาแอบมีอะไรกับเพื่อนสนิทของเจ้านาย รู้อะไรไหมคะพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกพวกเขาน่ะก็แค่รักกันมันไม่เห็นจะเป็นปัญหาตรงไหนเลยก็แค่ยอมรับออกมา แล้วรู้อะไรไหม ฉันเข้าใจนะแต่นี่มันผิด ชิงสุกก่อนหาไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูหรืออย่างน้อยก็น่าจะบอกอาบีบ้างสิ อย่าทำให้มันเป็นความลับเลยมันเป็นความรัก จะปิดบังไปทำไมบอกมาสิ ทำไมถึงต้องปิดบังพี่ชายฉันทำไมจะต้องปิดบังทุกคนด้วยล่ะ ตอบมาสิปุระตอบมาทำไมต้องปิดบังพี่ชายฉันทำไมต้องปิดบังทุกคน ให้พี่ชายฉันมารู้ทีหลังแบบนี้มันเจ็บมากเลยนะรู้ไหม คุณกำลังทำร้ายความรู้สึกพี่ชายของฉันอยู่ ส่วนเธอนิกิตา จะไม่คิดถึงจิตใจคนอื่นบ้างเลยเหรอโดยเฉพาะพี่ชายฉันนะ เขาให้งานเธอเขาคือเจ้านายเธอเขาคือเพื่อนเธอและเขาก็นับถือเธอมาก เขาปฏิบัติต่อเธอเท่าเทียมกับคนในครอบครัวทั้งที่เธอน่าจะรู้ดีว่าเขาอยู่ในฐานะอะไรและเธอน่ะอยู่ในฐานะอะไรกันแน่แต่เธอไม่ใส่ใจความรู้สึกของเขาเธอแอบมีอะไรกับปุลับลับหลังเขาแบบนั้นได้ยังไงกัน